เอาละครับก็ขอสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GawGaBa นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดต patch ใหม่นะครับ กับหัวข้อของเราในวันนี้ครับผม เก้า สิ่งที่จะมาในซีซั่นสามนะครับของ Arena Breakout Infinite เดี๋ยวจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับหนึ่งเลยก็คือเกมลง Steam แล้วก็ Epic นะครับในวันที่ สิบห้า กันยายนเป็นต้นไปนะ มาพร้อมกับซีซั่นสามนะครับ แต่ต้องบอกผู้เล่นใหม่ที่มาฟังคลิปนี้ก่อนเลยว่าไม่ต้องกลัวว่าจะตามไม่ทันนะครับ เกมนี้ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเนี่ยตามทันเลยนะครับ ก็ลองมาเล่นกันได้นะครับเรียกได้ว่า เอ บี ไอ เขาก็อยากจะเพิ่มฐานผู้เล่นให้เยอะขึ้นนะครับ และการลง Steam ครั้งนี้มียอดผู้เล่นกด wishlist ไว้ถึง สอง ล้านกว่าคนเลยทีเดียวนะครับ ต่อจากนี้ผู้เล่นก็จะคึกคักขึ้นอย่างแน่นอนนะสำหรับเกม Arena Breakout Infinite สอง ก็คือระบบจ่ายเงินจริงแลกเงินในเกมนะครับจะถูกถอดออกในซีซั่นนี้ครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยนะครับ แล้วก็จะเรียกได้เต็มปากสักทีนะว่า no pay to win นะครับ หัวข้อที่ สาม นะครับ กล่องเซฟสามคูณสามหรือ Titanium Safe Case ที่ทุกคนไม่ต้องเติมแม้แต่บาทเดียวก็สามารถเป็นเจ้าของได้ครับ เงื่อนไขก็คือต้องผ่าน quest จำนวน หกสิบ quest นะครับ เพื่อรับเซฟ เก้า ช่องตัวนี้ เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากเติมรายเดือนนะ แค่ขยันทำ quest ก็มีเซฟใช้ไปตลอดทั้งซีซั่นนะครับ จริงๆผมก็แอบเห็นนะว่าเขาก็มีเซฟแจกก่อนที่จะมาถึงตัวเซฟสามคูณสามนะครับ เพราะอย่างนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับว่าระหว่างที่เราทำ quest กล่องเซฟไทเทเนียมเนี่ยจะมีเซฟใช้หรือเปล่านะ และผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะมีของลง rate หรือเปล่านะครับ เกมนี้แม่งแจกของเยอะสัสๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าตั้งตัวได้ไม่ยากเลย หัวข้อที่ สี่ นะครับระบบบ้านหรือว่า Trophy Room นะครับ แล้วก็เป็นเวอร์ชันที่อัปเกรดมาแล้วด้วยนะครับ อย่าง Living Area ตรงเนี้ยถ้าเราอัปเกรดเนี่ยเราจะลดอาการหิวน้ำหิวข้าวนั่นเองนะครับ ส่วนโต๊ะ Intel นะครับจะช่วยให้เราวางขายไอเทมได้พร้อมๆ กันหลายชิ้นมากขึ้นนะครับ โต๊ะ Workbench นะครับเป็นโต๊ะที่เราสามารถใช้ craft กระสุนยาเกราะ และรวมไปถึง thermal ได้นะ Badge Shelf นะครับก็เอาไว้โชว์พวกสเปรย์ของเราได้ Stronghold ก็เป็นพวกของตกแต่งบ้านนะครับ พวกพื้นอะไรเงี้ยเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ Weapon Wall นะครับก็เอาไว้แขวนปืน และที่เท่เลยนะครับคือ Display Case ครับ คือปกติเนี่ยมันจะเอาไว้ตั้งของโชว์นะครับ แต่ว่ารอบนี้อัปเดตมาใหม่นะครับ ก็คือโชว์ของได้เท่ขึ้นนั่นเอง อย่างเช่นถ้าคุณเจองูครบ สิบ ครั้งเนี่ย ของที่ตั้งโชว์มันก็จะถูกอัปเกรดเป็นเลเวลสองนะครับ ซึ่งมันก็จะดูเท่กว่าเดิม เท่าที่เห็นเนี่ยก็อัปเดตมาทุกชิ้นเลยนะสำหรับของที่ใช้วางนะครับ หัวข้อที่ ห้า ครับ map ฟาร์มที่เปลี่ยนไปหรือว่าฟาร์ม สามจุดศูนย์ นะครับ จากก่อนหน้านี้นะครับ map ถูกขยายออกจากด้านข้างนะ มารอบนี้นะครับเปลี่ยนตรง Stable แล้วก็ Grain Trade Center นะครับ เรียกได้ว่าปรับจนน่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะครับ เพิ่มจุด loot แล้วก็ความสวยงามมานะครับ แต่ผมคิดว่ามันก็ยังไม่ใช่ map main สำหรับผมนะ เพราะว่าผมคิดว่าทีวีรวยกว่า เออแล้วก็ได้ยินข่าวมาแว่วๆด้วยนะครับว่าเขาแอบทำ map ใหม่ด้วยนะ เห็นว่าเป็น map เครื่องบินมั้ง ใจจริงก็อยากเล่น map อื่นนอกจากทีวีบ้างนะครับ แต่ว่า rate drop มันก็ก่ำเกินนะ รับไม่ไหวจริง บอกว่า map ใหม่มาเนี่ยก็จะมี high loot เยอะๆเหมือนกับทีวีนะครับ หัวข้อที่ หก นะครับ Supply Station นะครับ เป็นจุดขายของกลาง map นะครับที่เราสามารถเข้าไปซื้อพวกอุปกรณ์ระเบิดน้ำอาหารและยาได้นะครับตอนแรกเริ่มเนี่ยเหมือนจะให้ซ่อมเกราะได้ด้วยนะ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เอาระบบนี้เข้านะครับ ซึ่งก็ดีแล้วแหละ จริงๆอ่ะถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็คือไม่ต้องมีก็ได้นะไอ้ Supply Station เนี่ยใครคิดเหมือนผมบ้างนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาดู หัวข้อที่ เจ็ด นะครับ ปืนใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาครับ จากเท่าที่ผมได้ไปลองมาเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปืนไหนไหว กับ เอช สี่หนึ่งหก ลูกรักเขาอยู่ดีนะสองในสามปืนที่เข้ามาใหม่เนี่ยถือว่าเป็นปืนที่ดีนะมีโอกาสติด meta ค่อนข้างสูงนะครับได้แก่ปืน เอ เอ็น เก้าสี่ แล้วก็ แซด ซี แปดศูนย์เจ็ด นะครับแรงนะสองกระบอกนี้นะครับแต่ถ้าให้ถูกใจเลยคือ แซด ซี แปดศูนย์เจ็ด ครับปืนนี้ feel เหมือน AUG เลยนะครับแรงจัดค่อนข้างนิ่งนะครับมีแม็กห้าสิบด้วยต่างจาก AUG แค่เปลี่ยนมาใช้ลูกเจ็ดแค่นั้นเองนะครับส่วนอีกกระบอกหนึ่งมันคือ พี พี สิบเก้า นะครับกระบอกนี้ feel เหมือน เอ็ม พี เอ็กซ์ เป๊ะเลยครับเก่งกลางๆนะครับไม่มากจุดเด่นมีแค่นิ่งนะครับแล้วก็ใช้ได้มากสุดแค่ลูกสี่หัวข้อที่แปดนะครับไอเทมใหม่นะครับเป็น tactical item นะครับเอาไว้สำหรับตรวจตานะครับว่ามีหนูซุกซ่อนอยู่หรือเปล่านะอันแรกเนี่ยเป็นเครื่องสแกนนะครับถ้าเราสแกนเจอเนี่ยก็จะมีสีแดงๆแจ้งเตือนในระยะของจอนะครับและคนที่ถูกเจอเนี่ยก็จะมีแจ้งเตือนด้วยนะว่าเฮ้หนุ่มหนุ่มโดนเจอแล้วนะบอกเลยว่าเป็นไอเทมที่ไม่ถูกใจสายหนูสุดๆเลยนะครับและการใช้ของมันเนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ด้วยนะครับถ้าแบตหมดก็ใช้ไม่ได้นะครับอีกชิ้นหนึ่งก็เป็นเครื่องสแกนเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะสแกนเป็น area area ไปนะครับและถ้ามีคนเนี่ยมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนสีแดงนะหัวข้อสุดท้ายนะครับอันนี้พูดกันยาวหน่อยนะครับมันคือ Quality of Life Improvement นะครับเวลาคุณใช้กุญแจหรือคีย์การ์ดไขห้องเนี่ยสามารถ cancel กลางทางได้แล้วนะครับเรียกได้ว่าลดเหตุการณ์คนร้องจากการโดนบอทยิงขณะไขเซฟได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเขาก็ปรับเรื่องของกุญแจใหม่มาด้วยนะครับซึ่งชาร์จของกุญแจเนี่ยมันจะคูณสามเข้าไปนะครับผมขอยกตัวอย่างนะกุญแจเดิมที่มีไข สิบทับสิบ เนี่ยก็จะถูกเพิ่มสามเท่านะครับเป็น สามสิบทับสามสิบ ซึ่งการไขห้องล็อกดาวน์เนี่ยจะลดไปสองชาร์จถ้าเป็น Forbidden เนี่ยจะหายไปสามชาร์จนะครับแถมช่องเก็บ key เดี๋ยวนี้ก็คือพรีเมียมเลยนะมีของแต่ละด่านไว้ให้เลยนะครับจะไม่มีอีกแล้วนะเหตุการณ์ที่ลืม key เวลาเราเปลี่ยน map อีกทั้งยังเพิ่มระบบค้นหาของที่กองเรี่ยราดบนพื้นมาแล้วด้วยครับก็สามารถเลือกเก็บของได้สบายๆนะครับไม่ต้องหยิบทีละชิ้นแล้วก็มีระบบเวลาเราตายเนี่ยแล้วเราอยู่ในโหมด spectator ดูเพื่อนนะครับเราสามารถดูเพื่อนจัดของได้ครับเรียกได้ว่าไม่เหงาอีกต่อไปนะครับเวลาตายนั่นเองแถมปรับในเรื่องของ kill cam ใหม่ด้วยนะครับรอบนี้เราจะดู kill cam ไม่ได้จนกว่าทีมเราจะตายกันยกตี้นะและในซีซั่นนี้ถ้าหากคุณวิ่งจน stamina หมดแล้วเนี่ยปรับให้เราสามารถกระโดดได้นะครับแต่ว่าจะเป็นการกระโดดเล็กๆนะไม่สูงมากแล้วก็มีระบบเซตของที่เรากดจำไว้นะครับถ้ามันขาดอะไรเนี่ยสามารถกดซื้อได้ทันทีนะบอกเลยว่าสะดวกสบายนะครับตอนที่เราจะลง raid นั่นเองแล้วก็มีอัปเดตอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับอย่างเช่นพวกของแดงใหม่อะไรเงี้ยนะครับนี่ก็เป็นการสรุปคร่าวๆนะครับสำหรับซีซั่นใหม่ที่จะถึงนี้นะครับก็ต้องขอบอกตรงนี้เลยว่าพัฒนาได้กล้าวกล้าว ก้าวกระโดดจริงๆนะครับ Arena Breakout เวอร์ชัน พี ซี ของเรานะยังไงใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วมาเจอคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอบอกว่ายินดีต้อนรับเลยนะครับมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถถามได้เลยนะครับผมตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับแต่ก่อนจากกันไปเนี่ยผมก็ต้องขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับย้ำนะครับว่าทุกท่านโดยเฉพาะผู้เล่นใหม่เนี่ยอย่าลืมใช้ Creator Code GawGaBa ด้วยนะครับใช้แล้วรับของในเกมแบบฟรีๆเลยนะครับลิงก์ผมจะทิ้งไว้ที่ปักหมุดนะครับใครที่เคยใช้ไปแล้วซีซั่นก่อนเนี่ยซีซั่นนี้ก็สามารถใช้ซ้ำได้อีกนะครับยังไงก็ฝากทุกคนใช้กันด้วยนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับ See you again ไปแล้วครับ